อ่านี่ดูเจ้าตัวเล็กได้มาครับผมนี่
เล็กจัดนะครับ
โอ้โห
ไปตีกับเอิร์ธสองคนครับ
นี่ นี่อีกลังครับผมอันนี้ผมตีมาหักกิ่งมาเอง สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม
สุดยอดครับ
ไป หากันต่อครับผม อ่ะใช่ดงมิมไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้มาหาผึ้งนะครับผมก็ มิมด้วยนะครับผมพอดีไม่มีใครสั่งยกลังนะครับผมก็เลย
เราก็เลย
หาปาดน้ำ เนี่ยครับผมได้มายังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผม แต่ดงมิมจริงๆได้หลายลังแล้วนะครับผม หกเออห้าหกลังแล้วเนี่ย ยังเยอะอยู่นะครับผม มากันสี่คนนะครับผมนี่น้องชายนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วนู่น
สวัสดีครับ
ลูกเพื่อนนะครับผมและนี่เจ้าตัวเล็ก ไอตัวแสบ
สวัสดีครับ
มิมสองลังเลยครับผม
ครับ
นี่ ดงมิมจริงๆครับผมนี่
ตีรังนี้ก่อนครับ
แล้วก็นู่นอีกลังอันนู้นลังใหญ่ครับผม นู่น โอ้โหเหมือนฟุกนะครับผม เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกันคนละลังเลย เดี๋ยวโหนหักเอา
ตีรังนี้ใช่ไหมหมอ
โอเคป่ะ
มีด มีดมี
อ่ามีดมีเฮ้หักเอาเนาะไปขอลุยครับผม เอาลงมาหมดแล้วครับผมนี่ดูหัวน้ำเป็นไงครับผม สุดแจมนู่น สองลังคู่คลิปนี้ขอน้ำนะครับผมแล้วก็ขอลังเปล่าด้วยไม่เสียบนะครับผม
ใครใหญ่กว่า
อย่าว่ากันนะครับผมจะเอาไปกินนะครับผม
เฮ้ยน้ำไหลวะ
ก็
น้ำปิดตาด้วย
สวยงามนะครับผม
มีดครับ
ไป
พาน
ปาดใส่กระป๋อง
พานมีด
เร็วน้ำหก
พานมีดไกลอ่ะ
เดี๋ยวปาดให้เขาดูเลยว่าน้ำเยอะไม่เยอะ
มีดอยู่เนี่ย
เอามีดมา ปาดของไอ้นู่นก่อนไอ้นู่นมันแตก
อาถือ ใช้เนี่ย อ่ะ
โหดงมิ้มจริงๆครับผมเยอะ นะครับ ตอนตีก็ไม่ได้ถ่ายดูเลยรีบด้วย เลยมาอ่ะเห็นสองลังคู่ก็ถ่ายนะครับผม
เฮ้ย นี่
เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆครับผม
มันไม่ปัดนี่ล่ะ
เกสรออกนะ
อ่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
มาปาดตัวอ่อนใส่ทำไมเล่า
โอ้โห
ดูดี
ไม่รู้เลยอย่าพึ่งดิ
อ่ะปาด ดูน้ำนะครับ โอ้โหนี่ สุดยอดอ่ะ
เอาตัวออก
ไปครับผมเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับผม
จึงจ้า
จริง
จ้าจ้าจ้า
จึงจ้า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 
จ้า
เหมือนคนบ้า
โอ้ ตาเลย
อ่ะเจอครับผมดีใจยังใหญ่เลยนะครับผมเด็กดีใจเด็กดีใจไอ้ตัวเล็กเนี่ยไม่เห็นพอดีตำๆนะครับผม ไม่ใช่เล็กเลย
ปาเป
รังนี้ผมบอกแล้วมันดงมิม
ดงมิมเลย
เดี๋ยวจะให้ดูครับ
เอาหน้าไปเคาะเคาะอ่ะ
นี่ รังนี้ใหญ่มาก นี่ครับผม โอ้โหดูหัวน้ำครับผมโหนกอยู่ข้างบนเลยไปเดี๋ยวลุ้น โอ้โห เดี๋ยวที่มันยังไม่โดนควันเต็มที่เลยหมู มาเอาควันไหมพี่เอ้ยพ่อนี่ มา
สปริงชอบจะหลุดจังเลย
โอ้โหดูหัวน้ำครับผม
กลัวอะไรเอ่ย
นู่น ตัวอ่อนเต็มรังเลย
ขาวใส่ไปเฉย ใครได้โหนมา
ขอหมด มามา เอาถือ ถือ
โหนะ
ตัดปลายก่อน โอ้โหนี่ครับผม เห็นไหมโอ้โห
เอ้ยเอ้ยอย่าจับกิ่งน้ำ
ตัดกึบ
โอ้ยอยากไหวแท้
โอ้โหนี่ครับผม ดูดูหัวน้ำนี่
เต็มเอ้ย
ใหญ่ด้วย
ใครจับจับหมอเออ
ใหญ่ด้วย
จับแน่นนะ
เออจับแน่น
มาขยับเลยไหม
เขย่าเขย่า
บอย โอ้ขยับโอ
เฮ้ยเขย่านอนได้ไง้ โอ้โหนี่
ปล่อยปล่อยปล่อยอยู่หลัง
โอ้หัวน้ำยังทำ
ปล่อยปล่อย
ทำยันข้างล่างอ่ะ
อืมไปมาชำแหละ
หยดน้ำ
ชำระเด้
ใช่ไหม
อจ้ะ
อะไรอ่ะทุเรียน
ดีใจป่ะ
ดีใจครับ
ใหญ่ใหญ่มากครับผม ดีใจแล้วทำกันยังไง
เต้นโอ้ยครับ แต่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 
ไปแล้วครับลูกน้องผม
แต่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 
ลูกน้องผมไปแล้ว ครึ่งสมองไปครับ โอ้โหสนุกสนานกัน นะครับ
หนุกหนานกับยกใหญ่
เดินมาอีกนิดเดียวนี่เจอนี่อีกหนึ่งหลัง
แล้วนู่นนี่
นู่น แล้วก็นู่นอีกหลังครับผมสองหลังคู่เลยนู่น เจ้าตัวเล็กกำลังไปตีเดี๋ยวผมจะเอาหลังสูงสองคนกับน้องชาย ไปครับขอลุยครับ
ที่จะเลือก
อ่ะพอดีลังนู้นผมโหนดิบมาเลยขี้เกียจรอลีลา
ผมตีไวครับ
เน่ สวยๆงั้นเลยครับผมน้ำใหญ่ๆไปปาดใส่กระป๋องต่อยหัวครับผมยังต่อยหัวอยู่เลย ไปครับ
จับ
เจออีกแล้วนี่
เอาแล้วนะ
นู่น เขย่าดิบเลย
เฮ้ย เฮ้ยพึ่ง
อันนี้เขย่าดิบจริงๆครับปิดหน้าปิดหน้า <laughs> ให้ตัวเล็กเขย่าดิบ เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยช่วยน้องโหนก่อน
เฮ้ยยาย
เฮ้ย
เฮ้ย โวยวายซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อช่วยโหน
โอ้โหไม่ได้ดิจะปั้นมันเนี้ยนะกิ่งเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโหนก่อนครับ ไหนมาดูสิ หัวน้ำอือหือหนูลัง ตีดิบตีดิบ <laughs> ตีดิบกันจริงๆ ไปปาดลงกระป๋อง
เอาพี่แดงมา
อุ้ยเยอะว่ะ นี่
เออทำ
ลังเป็นรูเลยครับผม
โอ้ใครมันเปิดทางวะ
อ่านุ่นว่าได้มาเยอะจริงๆก็ดูนู่นครับผมดูลังนู่น ที่ตัดออกเอ้ยอย่าขายวางดิ ที่ผมตัดเอาแต่น้ำนะครับผมแต่ลังขอ
เปิดถัง
เอาไปทำเมนูกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูอีกไปครับ อ่ะเจออีกแล้วครับผมแต่ลังเล็กอยู่ต้นพุทรา ไม่เอาครับผมลังนี้ เนี่ยหัวน้ำดีด้วยแล้วจะตัวเล็กเจออีกนะครับผม สองลังเหมือนกันอยู่กับต้นพุทราเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาได้เปล่า
นี่ครับท่านผู้ดู
<coughs> ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ subscribe นะครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้กับโยชิ Channel เออจ้ะ
<coughs> รังใหญ่ไหมล่ะ
หนูเอาขึ้นได้ป่ะ
เนี่ย มีหัวน้ำ หัวน้ำตูมเลย
โอ้โหน้ำใหญ่ครับผมนู่นรังใหญ่ด้วย นู่นครับผม นี่ครับ
อู้
ไปเดี๋ยวขอไปตีลงมาครับผม
ยอด
ลงมาแล้วแกนะครับผมน้ำน้อยเอ๊ะเวลาผมตีทำไมมันน้ำน้อยจัง
ยิ่งตัดออกไปดูดิ
<laughs> โอ้ยโอ้โห
เอามีดมา
น้ำล่อเลือดหมดเลยครับผม
ตัดนี้
โอ้ย
ไม่
ดูครับ
ตัดโคนดิ
จับ
อ่ะ
มันตัดไม่เป็นมันอะ
ไปครับผม
อ๋อนี่ไง
ก็ได้มีหลายลังอยู่นะครับผมน้ำดีๆ
โหแม่งชอบเด้ง
มึงไม่ต้องตัดแล้วเขาก็ปาดไง
งั้นเลย อ่ะ เหนื่อย
เอามีดอะบอกให้มีด
นะครับผม ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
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 ลูกน้องลูกน้อง
ที่ไม่เคยรู้